ตอนนั้นมาหากะแป้งไปหาได้ได้น้ำ
สสบายเอ้ยกะแป้งมีบ่วะสบายดีจ้าสวัสดีพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิ
กระเตก มัน
มาเลาะคลองอีกแล้วมันเหลือส่ำนี้บ่
นะ บ่มีคนมัน
มันขึ้นแห้งแล้วน้ำอ่ะเนาะขึ้นแบบ
ฮะ
แต่มันแล้วมาเคี้ยวยงอ่ะ
น้ามันเอาไปเพิ่งแน่คุณทักผักล่มก็ดี
กลเอาค่าน้ำโลด พี่น้องกำลังมากลมันจ้าแล้วก็สิไปไล่เบิ่งมองนะคะ กลเบิดโลดน้ำมันสิท่วมเบิดแล้ว
อยู่มาเนี่ย
เสียมเสียมเป็นเสียม
ถูกบ่
เสียมเลยจ้ะ
เสียงไม่ได้ดวงเดียว
เรื่องที่นั่งมันมี
นี่แล้วพุ่นผักกันเอา
เออ
ว่าแล้วกับเสย
มาเด้อจ้าพี่น้องเอ๋ยพี่น้องมาไหลมองนำกัน
ไอ้มอง
พิซซ่ากำลังไหลมอง เพิ่นว่าปลาขึ้น
ใส่ใจได้แต่มอง
เขาเจ้าก็มาไหลลายเลยล่ะเด้ เขาเจ้ามาไหลมองพี่น้อง กลางแม่น้ำโขงนั่นเองนะคะนี่ แต่เหือคนไหลมองเขาก็สิมาลองไหลเบิ่งพี่น้องมาลุ้นนำกันว่าเขาสิหมานบ่ นี่พาชมบรรยากาศกลางแม่น้ำโขง ส่วนแม่น้องตี้ก็ไปกลนมันนะคะ มันแก้ว มาลุ้นนำกันว่าสิได้ปลาบ่กำลังสิเอามองลงพี่น้อง ไหลมองกลางแม่น้ำโขงค่ะ ใครเนี่ยตันบ่ค่อยแดดมื้อนี้พี่น้อง เมื่อวานเนี่ยฮ้อนโพดฮ้อนโพฮ้อนตับแตก
ไปนะแม่
<laughs> บ่เป็นตาถือดอกมันขึ้นแต่ยามเช้าพุ่น มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง เห็นเขาเจ้าได้ของเช้าน่ะผู้ละคู่ผู้ละถัง เสียงแซ่ๆเพิ่นไหลมองเพิ่นเอิ้นใส่กัน เป็นถือ มองยังใส่ในถุงเลยนะ ไหลมองหกก่อนพี่น้องแล้วก็จังสิมาไหลมองสี่นะคะ ใส่ป่าเป็นถือป่าจ้ะ บ่ถือจักโต เช้าเจ้าก็ได้หลายเด้อค่ะพี่น้องค่ะอันนี้บ่ถือจักโตค่ะ ไหลมอง อันใหม่เบิ่งบัดนี้ มันสิถือบ่ โอ้ยอืดพออม กูรอบที่สองแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> ก็บ่ได้รอบเดียวสิได้เมื่อนะคะ ฝาบ่ถือ แต่ก็บางคนก็ได้นะพี่น้องบางคนก็ได้ลองรอบหนึ่งก็ได้สองสามโตอยู่ได้ แต่บางเช้าปลาน้อยเขาได้เป็นพลถังพล ถุง มาจ้าพี่น้องมาอยู่กลางของยามมองนำกันพี่น้องเอ้ยปลากระบถือจักโตค่ะแสดงคำฟังพากลมันแล้วแหละค่ะปลาบ่ถือสองรองแล้วก็บ่ถือแต่คนก็คือไหลหลายแต่ว่าเขาเจ้าเป็นไหลปลาน้อยบ่ล่ะอ๋อพี่น้องบรรยากาศกลางแม่น้ำโขงสองพี่น้องมาไหลมองเอาปลาแต่ก็บ่ถือปลาจ้าอ๋อนี่พี่น้องกูมองขึ้นมาที่เครื่องหนึ่งแล้วยังไม่เห็นปลาจักตัวอยู่ใส่สิบ่ได้สิได้เข้าฟังแล้วแหละปวดท้องกับปวดโอ้โอ้โอ้สิประมาณจักตัวเดี๋ยวบ่คะพี่น้องค่ะนี่จ้ะแต่บ่แดดแต่แต่มื้อนี้อากาศดีนะพี่น้องมีลมแดดก็บ่แห้งบ่คือเมื่อวานเมื่อวานเนี่ยร้อนร้อนตับแตกร้อนโพดร้อนโพร้อนบักโมร้อนบักแตงร้อนคักร้อนแน่พี่น้องโอ้ยบ่เห็นวีแววปลาเลยจ้ะพี่น้องค่ะอ้ายถึกแล้วพี่น้องหนึ่งตัวเดี๋ยวพาไปเบิ่งปลางามข้ามเรือนะคะถูกไปแล้วหนึ่งตัวใส่ปลายังละโอ้ทางนี้นะปวดท้องที่เขาฟังได้เด้อ๋อนี่ปลาเปลี่ยนบ่ดีนตกน้ำบ่ตกน้ำนี่พี่น้องปลาโตพอดีงามมันสิดิ้นมาบ่ไหลสองละหลองฮะก็ได้ปลาตัวเดียวพี่น้องเอ้ยได้ปลาเปลี่ยนหนึ่งตัวจ้าเฮือมันในนี้แล้วมองก็เอาก็ได้หนึ่งตัวแล้วมารุ่นอีกใส่อีกบ่คะพี่น้องคะเผื่อเผื่อมันถือติดติดกันโอ้ยปวดท้องถ่ายเด้บัดนี้ปวดท้องอยู่กลางแม่น้ำนะคะ <laughs> มองกระเรือไกลเติบเรือประมาณหนึ่งสองสามสี่ปองแต่ข้าเจ้ากระลายลายมันเขาได้ปลาบ่ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอยู่แล้วนะเรือไหลมองกระลายพี่น้องเนี่ยมาไหลมองใหญ่ไหลปลาใหญ่ ได้มื้อละสามสี่ตัวก็พอได้เงินใช้อยู่เด้อพี่น้องเอ้ยถือปลาราคาแพงก็ได้ตัวสองตัวก็ได้สสี่ห้าร้อย ถือปลาราคาถือก็ปลาปลาราคาถือ
โตเดียวก่อน
หมด แล้วจบแล้วพี่น้องเอ้ยได้ปลาตัวเดียวได้ปลาเปลี่ยนตัวเดียวคนโหล พอได้เผาอุ้ยพอได้เผาอยู่ ขาวอาสาอยู่นี่พี่น้องนี่พอได้เผา ปลาเปลี่ยน มาหลายแต่เศร้านะหลายปลาน้อยเขาเจ้าเศร้าได้ปลาน้อยหลายหลายพี่น้อง นี่จ้ะ อยู่กลางแม่น้ำโขงก็สิเข่าฟังอะไรพี่น้องปะ ปวดท้อง ขายเบิ่งไอ้ เพิ่นกลมันกันพวก ปลาก็ได้ตัวเดียวเอาไปย่างคือตำบักหุ่ง อืมตัวเดียวตกน้ำซะ ดินแห้งแท้ ล่องเรือมาหารักสักคน สวัสดีจ้าพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันนี่ <laughs> พี่น้อง ปลาก็ได้ตัวเดียวก็เลยสิมาเลาะของกลับบ้าน กลมันเข้าเจ้ากลมันไปขายไปแล้วนะ เอา เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นกลมันกันอยู่ข้างในพี่น้อง มันแก้วกลไปขาย ไปจักสอบเด้ พยายามเลยแห้วไปนี่นั่นล่ะ บ่วงนะยามเลย ไฟใหม่กอน้ำใหม่ไปแล้วพี่น้องกันฝนตกทำในซ้ำหน่อไม้สิออกซ้ำสิได้หา น้ำขึ้นแห้งเลยน้ำท่วมมันแก้วมันอย่างพวกเพิ่นไปแล้วพี่น้องเอ้ย พวกกลแล้วก็กลบ่มันได้กลกับน้ำท่วมหมดเลย สงสัยเพิ่นปล่อยเขื่อนน้ำอย่างท่วมยุคพุ่มนี่ก็สิเป็นบ่วงใส่บ่วงหนู หาสุอย่างแต่พี่น้องขาของอยู่ของกินพอแต่ละมื้อเขาต้องกินสามคาบสามเวลา เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เรียกว่ามันเนาะ มันคือมันจ้ะพี่น้องโพดว่ามันหัวน้อยหัวใหญ่โพดโพ สิมกอะไรคะ เห็ดหวานกินที่คะ นี่ มันคือมันแก้ว
ไม่รู้
หัวใหญ่โพดใหญ่โพ ตั้งเป็นหัวเลยเนาะ
เป็นได้
ว่าดินของมันเป็นดินงามพี่น้องเป็นดินดำ ทรายดำนี่คือหัวมันนะคะ
ฮะ
ป๊อพี่น้องเอ้ยมันนี่ยังคือบักกระดกกระเดียแท้นี่นะ หมกก็สิแซ่บ ใหญ่โพดโพงโมบักแตง ตั้งพันมันใหญ่บ่เนี่ยฮะ
บ่แหละ ปลูกอยู่คลองมันดินงามมันบ่ใหญ่
เนาะบ่แมงพร้อมเด้
อืม
คำมันปลูกอยู่โคกนะแมง
เป็นกระเป๊ก
แปลงจากเสน้ำขึ้น
น้ำ
นี่พี่น้องดินมันสิเป็นดินทรายดับแบบสิ ปีหน้าเกี่ยวเขาเรียกสะบัวหิมะมาปลูก
เออนี่
ปลูกลงดินนี่นะเป็นแน่นอน
มันแม่งไงนี่มันลูกกระโดดอยู่
มันโดนพดมันใหญ่พวกกระแมง นี่แหละครับพี่น้องคือมันแก้วนะคะ น้ำขึ้นแห้งเลย ยังไม่ได้เมื่อนะคะพี่น้องค่ะยังไหลมองอยู่นะคะ ได้ไปหนึ่งตัวแล้วค่ะ
หัวเขา
อันนี้ฮักกระยอดมาได้จอกจะได้หลายตัวบัจักไหลอยู่ฝั่ง
ลุงหันไปที่
หักคนละมองเลย
หกหกเจ็ด
อันนี้มองอะไรอย่างนี้นะ
เจ็ดหกสี่มองสี่
มองสี่เมื่อกี้ไหลมองหก ได้ตัวเดียว
มองสี่บอกถือตัวใหญ่เท่าไหร่
อันนี้มันถือกก็ถือได้ ว่าไอ้มองน้อยยังถือปลาไอ้
ปลาอย่าง
ไอ้ปลายอนปลานาง
เออ
มันเป็นสิข้ามบริจาคจะมอง
นั่นแหละยังวะ ก็คือถือสปามองหก
คาแขวคาอย่างมันน่ะเด้
อ่า
ยามเบิดรอนี่ก็สิเมื่อแล้วพี่น้องพอเตรียมมันเตรียมหยังมาแล้ว มันก็หัวใหญ่ใหญ่ ไปต้มหวานบ่
ต้มแล้วนะ
หวานมันแกลว
อืม
ผู้มองกระยาพอดพูดแล้วพี่น้องผู้ผู้ผู้ เจ้ากระไรจะเซลเขาเจ้าได้ป่าเลยเขาจังไหลลายปานนี้นะ ไปถืออีกแล้วจ้าพี่น้อง เออไหลอยู่ฝั่งอ่ะถือนะคะปลาดีนะ
มันยังปลาเปลี่ยนคือขึ้นเนาะ
แซม เหือกับจักกระสอบมันบัจักกระตามันค่ะบัจักคนค่ะ จดแซมเลยนะคะ ได้ไปแล้วสองตัวรอบนี้พี่น้อง มาลุ้นกันว่าจะได้อีกป่ะคะ
โอ้หา
อันนี้มองสี่มองห้ามองสาม
เอาหมอคง
ยามเขาไหลปลาหน่อย จะพ่อคือสมัยก่อนย่อจนได้ย่อเขาพี่ปวดอยู่ฟังอ่ะนะ เนาะปวดปลาขาวจนขี้ข้านปวดพอแล้ว
แล้วขาเบิ่งว่ายามน้ำแดงเด้อมันเด้อ
เดือนหาแล้วเดือนหาเดือนหกพอแล้วนะ
เออน้ำรวมด้วย
ไปใส่อีกแล้วปลาอยู่ใส่น้ำปลา ว่าตัวได้สามตัวก็พอกินเที่ยงเลยได้ ปิ้งเลยก็ตำบักหุ่ง ใช่
ท้ายมันก็
<laughs> ผมแม่นรุดแล้วบ่จัก ใส่ปลา
เจอ
สิเด
เสียคนว่ามันดิ้นหันปลาถือมันรุดแล้วบ่
ตัว
น้ำดิ้นก็ปลาดิ้นบ่จัก <laughs> น้ำตีจะเหือหรอปลาตีใส่
อาสี
อ้ายเอาปลาสอีได้ปลาสอีแล้วค่ะนี่ละปลาแซ่บ
ตัวเสียว
ปลาสอีขึ้นแล้ว
ทางว่าภาษีเริ่มจะ
อยากกินซอยปลาสอีก้อยปลาสอีปลานี่แซ่บ
ภาษีแห้ง
อ้ายอำมาลานั่นคันได้ปลาสอีนะมาให้อ้ายเนี่ยเด้ออยากอยากปลาสอีแล้วนะ
ๆอ้าวเสพเลย
นี่เลย นี่พี่น้องนี่คือปลาสอีนะปลาแซ่บนะคะแต่มันโดนๆมันขึ้นเถื่อก้อยก็แซ่บลาบก็แซ่บ
ภาษีก็
นี่ได้อีกแล้วค่ะปลาสอีพอก้อยได้บัดนี้งามเลยพี่น้องนี่
ไปอีกตัว
มานมานมานแล้วค่ะ
ไหวบ่อีกเมื่อส่งอยู่หัวก็
เดี๋ยวว่า
รอบนี้ได้ปลาสี่โตครับพี่น้องอุตส่าห์รุ่นว่าจะได้ปลาสอีจากโตพอได้ไปก้อยซอยเขาซื้อรถแล้วปลากระสีเดี๋ยวนี้นะ
สองร้อยปลาย
สองร้อยปลายป่ะ
อะไรเขาขาย
มันบ่ค่อยได้คือแต่ก่อนเนาะสมมุติเพิ่นสร้างเขื่อนสร้างหยังหลายแล้วปลามันขึ้นไปวางไข่บ่ได้แล้วก็ปลาก็
เด็ก ดับ
จางหายไปนำ
สิแม่นสิแม่นเวียดมันสิว่าปลานี่แหละเนาะมันว่ามีปลาอีกอันนึงมันว่า
อะไร
มันมีปลา
ปลาแหล่จ้ะ
เอ้ ค่ะ
บ่ปลาปลาดำแล้วก็ปลาหยังอีกอ้ายมันว่า
ผิด
เออแบบอันนั้นน่ะดิ
ลูกผิด
ปลาตัวขาวตัวใหญ่บ่บ่กินมันว่า
สุดแล้วพี่น้องมองก็ได้
คนยังป่าอยู่
เออ
ได้สำนันแล้วได้สี่โตค่ะ
เออ กับไปจังปลาปลาก็บ่กินมันว่า
มันสิเป็นไรอีกรอบปะคะ
เออจอมันจะกินปลาสอีไปจ้ะ
เออจะมันว่ามันมีมีสองปลามันว่านะปลา
บัดสิเมื่อบ่ได้เมื่อดอกพี่น้องเอ้ยปลาถือก <laughs> มาหยอดใหม่หยอดรอบนี้หยอดสองด่างเลยค่ะ
คนซ้าย
มันสิบ่ของก่อนที่สิกู้ทันอยู่บ่
โอ้
หย่อนสองด่างเลยครับพี่น้องเมื่อกี้หมานปลาสอีสองตัวเลยลองลองเบิ่งยังไม่ได้เมื่อจักเทื่ออยู่เที่ยงแล้วพี่น้องวันนี้คือสิเมื่อยหลีนั่นแหละหิวข้าวค่ะกูมองอีกแล้วพี่น้องไอ้รอบที่เท่าไหร่นี่รอบที่ห้าที่หกแล้วจ้ะยังบ่เห็นมีวีแววว่าสิถึกป่าสุดตะมันว่าซั่น <laughs> ได้ปลาทั้งเบิดหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวแล้วพี่น้องพอกินแล้วแหละมารุ่นน้ำกันพี่น้องมาย้อนใหม่พออยากได้ปลาสอีปลาแซ่บพี่น้องกิน
ลองนี้
สุดจะบ่ได้จักโต
อ้าว มา
บ่ได้ปลาจักโตลองเลยนะพี่น้องเอ้ยเมื่อยละล่าเหลืออีกตอนหนึ่งค่ะเอาอีกตอนนี้แล้วก็มื้อบัดนี้เที่ยงแล้วหิวข้าว อันนี้ตอนสุดท้ายแล้วครับพี่น้องค่ะจะได้เมื่อแล้ว ก็คือมีแต่ปลาเปลี่ยนใช่ปะ ได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วค่ะพี่น้องค่ะ งามในปลามองหามองสี่มองหาแล้วพี่น้อง
โตไปครับ
เออมองสี่มองหามองหกตัวมันพอดีย่างพอดีปิ้งนะ
เดียว
ใส่เมื่อนี้ก็จะได้กินตำหูปิ้งปลาแหละค่ะ ตอนสุดท้ายจะได้เมื่อแล้วพี่น้องโอ้ยเมื่อยแล้วฮ้อนแล้วมาตั้งแต่พู ตอนนี้กะเที่ยงแล้วค่ะ
ในยามมันขึ้นลายเนาะเอ้ยกินข้าว เบิดมือ
เออจะลืมเวลาคิดข่าวแล้วยามมันขึ้นลายมันม่วนยามมันได้แล้วมันม่วนเลย
ลงมาแต่บอลแจ้งจน มืดในมือ
มันม่วนเลย โอ้พี่น้องเอ้ยฮอตเทือนฮอตตะพังของเลยจ้าหน่อไม้ก็ได้พอแกงหน่อไม้ก็ไปหามาหน่อไม้สดพี่น้อง
เอาแต่ของเลย
มันกะสองกระตาหนึ่งกระสอบ ปลาก็ได้หกเจ็ดโต ใส่ปลาเอาขึ้นมาดูปลานะ แบกแบกไม่บอกไอ้คนมาลายมันนะแบก
อ่าโถโถ
มันแบบมันหัวใหญ่ <laughs> ไอ้ปกระนะแบกขึ้นนะ
ตะกร้าสิขาดได้นี่นะ เอาแม่ลงปี
เอามาก่อนจะลงเอาอีกรอบหนึ่ง
เด็กแพ้อยู่นี่นะ
เอาครับเบ
ปลาก็ได้ซ้ำนี่แหละจ้ะพี่น้องปลาหกเจ็ดตัว เจ็ดตัวสวยๆนะคะ
ไปจะไปกระตาถึงขั้นตี
นี่ค่ะ ปลาพี่น้องมันจะตัวงามๆตัวสวยๆค่ะพี่น้องค่ะ เอากระแป้งก็ได้ใส่ตำหู ในของก็จะมีกระแป้งนะครับพี่น้องค่ะ ได้สูตรแนว ปูปลาหน้าน้ำกระปูกระแป้ง นี่ นี่คือปลาสะอีปลาแสบ นี่ อ่าพี่น้อง เต็มของค่ะ โอ้ย สิฝากบรรยากาศไว้สำเนียงนะครับพี่น้องค่ะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้นางในเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้นางเด้อจ้าพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ